คดีแชร์ลูกโซ่เป็นคดีที่มีพฤติการร้ายแรงนะครับ นะความเสียหายจำนวนมากเพราะฉะนั้นคดีประเภทนี้ นะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาท่านไปดูแนวคำตัดสินนะร้อยคดี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศาลจำคุกหมด
ทนายเดชาครับออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ forex สาม ดี ว่าจำเลยมีโอกาสติดคุกสูงแค่ไหนและแนวทางของศาลที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้าดูข่าวคดีแชร์ลูกโซ่ นะนางแบบชื่อดังพิงกี้สาวิกานะฮะ คดีแชร์ลูกโซ่เป็นคดีที่มีพฤติการร้ายแรงนะครับ นะความเสียหายจำนวนมาก นะครับมูลค่าเงินนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายจำนวนมาก แนวคำตัดสินของศาลที่ผ่านมาในฐานะที่เคยเป็นทนายจำเลยมาก่อนเนี่ย ศาลไม่เคยให้ประกันตัวเลยครับ นะคดีที่ผมทำมาเนี่ยศาลให้ประกันตัวหลังจากติดคุกมาแล้วหนึ่งปี หนึ่งปีถึงให้ประกันตัว นะครับเพราะฉะนั้นคดีประเภทนี้ นะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาท่านไปดูแนวคำตัดสินนะร้อยคดี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศาลจำคุกหมด ลูกความผมตอนที่ทำคดีเนี่ยนะครับในคดีนั้นน่ะ จำคุกเป็นแสนปี คดีประเภทนี้จึงมีโอกาสรอดคุกน้อยมากเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติจำเลยทำผิดจริงรับสารภาพดีกว่าแป๊บเดียวออกจากคุกแล้ว คดีนี้ติดคุกสูงสุดไม่เกินยี่สิบปี นะจำนวนกรรมคิดจากจำนวนผู้เสียหาย กรรมละห้าปีคูณเข้าไปจำนวนผู้เสียหายอย่างคดีนี้เป็นหมื่น พี่น้องประชาชนลองคูณเข้าไป การขอประกันตัวในอดีตที่ผ่านมาเราไปดู แนวคำวินิจฉัยศาลไม่เคยให้ใครประกันตัวเลย ยื่นประกันกี่ครั้งก็ได้อุทธรณ์ก็ได้แต่ศาลไม่ให้เพราะอะไรประกันไปก็หนี นะครับเพราะเงินความเสียหายมันเยอะ นะครับไม่มีปัญญาเอาเงินมาคืนหรอกดูจากคดีนี้แล้วทรัพย์สินที่ยึดได้นี่ก็น้อยมาก นะ ฝากเตือนนักลงทุนอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆอย่าหลงเชื่อคนดังดารายูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์อย่าไปหลงเชื่อ ผลตอบแทนสูงๆไม่มีจริงครับมีแต่เรื่องมิจฉาชีพทั้งนั้น เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ให้ด้วย จากทนายคลายทุกข์
แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับหลังจากได้ชมคลิปนี้แล้วเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ